นักเรียน วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องประพจน์นะคะสำหรับการสอนเรื่องประพจน์ครูก็จะแจ้งจุดประสงค์ให้นักเรียนฟังนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนครั้งนี้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนรู้จักความหมายของประพจน์และยกตัวอย่างของประพจน์ได้นะคะอ่ะเราก็มารู้จักคำว่าประพจน์เลยนะคะอ่ะครูให้วงกลมนี้แทนประพจน์คือประพจน์นะคะ นักเรียนคงสงสัยว่าประพจน์มันคืออะไรแล้วมายังไงเป็นยังไงมีความหมายไงอ่ะเราก็จะมารู้กันว่าความหมายของประพจน์คืออะไร ความหมายของประพจน์คือประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธ ซึ่งประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธ มีค่าความจริงเป็นจริง และมีค่าความจริงเป็นเท็จ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ อันนี้คือความหมายของประพจน์ อ่ะต่อไปครูก็จะมายกตัวอย่างประพจน์ให้ดูนะคะ ตัวอย่างของประพจน์เช่น ตัวอย่างของประพจน์นะคะ ก็จะมี หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง อันนี้ก็คือตัวอย่างของประพจน์ อ่ะครูก็จะมายกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะว่า เป็นข้อความนะคะก็คือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ ขึ้น ทิศตะวันออก อ่า นี่คือตัวอย่างที่เป็นประพจน์นะคะ ต่อไปเราได้ว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธแล้ว ต่อไปเราจะดูว่ามีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ อ่า เราก็จะมาดูจากฝั่งด้านนี้นะคะ อ่า ประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง ครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ เช่น รุ้งมีเจ็ดสี รุ้งมีเจ็ดสี อ่า ครูก็จะให้นักเรียนยกตัวอย่าง นักเรียนเติ้ล นักเรียนเติ้ลลองยกตัวอย่างให้ครูดูหน่อย เราดูหน่อยสิคะว่า ประพจน์ที่มีค่าความจริงคืออะไรบ้าง มีอะไร อ่า สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนะคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ค่ะ เราได้ประพจน์ว่า เราได้ความหมายของประพจน์แล้ว เป็นตัวอย่าง แล้วก็มีค่าความจริงเป็นจริง ต่อไปเราก็จะมาดูประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ ประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ ก็จะเช่น เก้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ เป็นเท็จแน่นอน เพราะเก้าบวกห้าไม่มีวันที่จะเป็นศูนย์นะคะ ค่ะ ต่อไปเราได้ว่าตัวอย่างที่เป็นประพจน์แล้ว เรามาดู เรามาดูว่าตัวอย่างที่ไม่เป็นประพจน์มีอะไรบ้าง ก็จะตัวอย่างที่ไม่เป็นประพจน์ก็จะคือ ประโยค คำสั่ง คำอุทาน อ่า ตัวอย่างนะคะ ว้ายตายแล้ว อ่า นี่เป็นประโยค นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่เป็นประพจน์นะคะ ค่ะ วันนี้ครูก็มา วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องประพจน์ ครูให้ความหมายแล้วให้ตัวอย่าง ต่อไปครูก็จะให้แบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ แบบฝึกหัดในครั้งนี้ ครูให้นักเรียน ให้นักเรียนยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ประพจน์ มาห้าประพจน์ อ่ะ เด็กหญิงแต้วลองยกตัวอย่างให้ครูดูหน่อยสิ ตัวอย่างที่เป็นประพจน์
พระจันทร์ขึ้นตอนเย็น
พระจันทร์ ขึ้นตอนกลางคืน อ่า อีกสี่ข้อนักเรียนก็ไปทำมาแล้วพรุ่งนี้มาส่งครูนะคะ ค่ะ วันนี้ครูก็จะจะหมดคาบแล้วเนาะ วันนี้ครูก็จะมาสรุปบทเรียนนะคะ สรุปว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันบ้าง ก็จะมีความหมายความหมายของประพจน์ ยกตัวอย่าง รู้ว่าอันไหนไม่เป็นประพจน์ ค่ะ วันนี้ครูก็จบแค่นี้นะคะ คาบหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ค่ะ